บ่เห็นหน้าเห็นหนวดมันเลย
เมื่อยไม่ได้ก็ไปบ่
ยังไปใส่บักไก่เมื่อวานก็ยังบ่ได้
แยกบ่
เอาเอาเอาใส่กันนี่บ่
บ่มันค่อยหมานอยู่ครับ
แม่น
ตัวหน่อยนี่แยกเนาะ
ต้นกระตายบ่
ต้นตาย
ซ้ำไหนลุงเปิดเงือบ
ขาวแล้ว
เมื่อต้องบัตรเก่าแล้ว
เนื้อมันแดดอยู่เด้
แน่นอยู่
เอาไปกับของแน่นอน
อัน ก้อนนาแล้วเอาเกลือใส่ให้มันพร้อมเด้อ เอาเกลือไว้ให้มันพร้อม
ปลากินท้องคำที่ปลา
บ่มันเอาไปของ
น้ำกินท้องคำอ่ะ
ของมันหายใจบ่ออก
เนี่ย
กินหายใจบ่ได้
ที่เราใส่ ก็ต้องกายตัวสองตัว
หายใจบ่ออกคือบ่เห็นตายปลาคือมันเสียหมู
เว้ยมีไม่ได้ตัว
ของ
สวัสดีครับผม
ตายปลาคือ
พบกันอีกแล้วเด้อครับ ตอนเช้าๆเลยครับ ท่าเรือสิรินธรนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับผม เป็นสื่อปลาขายปลากันครับ ประมงน้ำจืดเด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นมาแต่เช้าเลยมานี่
อัน อันนี้เอาเอาให้ผมนะครับ ขายตามจะเอาไปขาย ปลาขาว เอาเบิร์ดนี่ก็ได้ครับ
สามเหลืออยู่สอง
บ่ตายง่ายนี่
กด กี้บ่กดนี่
สั่งแล้ว
กี้อยู่นี่มันบ่มีกลาง
ดุ้งละตัว
อย่าว่าบักมอดได้แลนมา
อันนั้นบักแขกดอกนั่น ต้องกด
เขาใส่ตาถูกรักเลยอ่ะ แก่ไปเลยที่ไหน
มาแล้วคิวเลยไปไกล
ไปเก็บยางบ่
เราก็ได้กินอยู่
ไหนล่ะพระกูดมันบอกเมา มาให้เขาแก้บ่แม่นบ่ มันว่าเอามาให้
เรือกำลังเข้ามาครับพี่น้อง
สี่ตัว
เรือกำลังเข้าฝั่ง
ต้องหน่อย ต้องหน่อยเนี่ยมาดู
เราจะไปลาว
เอามาให้เขาแก้พระกูดนั่น
โอ้ไม่แม่น
ไม่แม่น มึงคือเปลี่ยนแก
บ่ได้
มึงเห็นว่าไปให้
ให้เราให้เราเปลี่ยน มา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  มามาเฮ็ดอันนี้ไหมครับ
เอาเครื่องโลก
ปลาขาวปลาขาวยังอีกอยู่นะ
แกจะเอา
ปลาขาวยังอีกอยู่นะ นี่เราปลาตองบ่
สดๆนะครับพี่น้อง
สำหรับ
สดๆจากเขื่อนนะครับ
เอาตัวนี้
นี่เลย
ว่าเหือไปเปลี่ยน
มันก็สิบ่กินปลากายที่
เรือกำลังแดนเขามาฟัง
ใหญ่จะก้องเลยนี่
คุณกวินา สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับผม
ขาดจะไปเห็นชน
เครื่องอะไร
จอดในท่าสวิงเครื่องขาดด้วย
เอาตัวนี้
เออ
ใช้ว่าเขาต้มเนื้อยังสิ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
เนื้อชนสวิง
มาเบิ่งเพิ่นซื้อขาปลา
มันจะ
ปลาขายกันครับ
เนื้อจะไปส่วนนะ
เรือกำลังเขามาฟัง
เขาก็หา มันเฮ็ดยังมึงอะไร
หอยบ่ดัง
หาแต่เรื่อง
สวัสดีครับผมคุณกวิตาครับ
เปล่าสั่งว่ากูจะเมื่อกี้
ซื้อขายปลาทุกชนิดครับอยู่นี่ครับปลาเขื่อนสิรินธรครับปลาน้ำเขื่อน
สั่งแล้วจะสิกี้หัวสิแก่
ปลาน้ำจืดครับผม
บ่อยาก
หลังที่สามเห็นมา หลังจากนั้นมาบ่เห็น ร้อยหกสิบหลัง
บ่อยากปลาแต่อยาก
เห็นบอกว่าใส่
ใส่ละปลาครับ
ปลาเบ็ดบ่ได้ใส่
ว่าใส่อยู่ห้องไปเฮียนเนาะปลายัง
แล้วแล้วบ่เอกนี่เบิดเหรียญด้วยว่ามันกูบ่ได้ปลามาขาย
แน่คนหมันกับหมันเก่า
บ่ ทิดอ่างเอามาอีกแล้วเออ
สปอร์ตมาเบิ่งดูดิ มามามาเดี๋ยวเอาคน
จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
นี่บ่
อำเภอสิรินธรเขื่อนสิรินธรครับผม
บุรเซนนี่
เบิ่งปลาน้ำเพื่อนด้วยครับพี่น้องเด้อ
ปลาตองไก่เบิดเหลือแต่ปลา
ปลาโถทิดอ่างคือมาคักแท้
ไก่เบิดมันเบิดนกเหลือแต่ปลาสูตรเนี่ย
หมานหมานหมาน แน่นอนเลยทิดอ่างนี่โธ่ ปลาโถ
เอ้ยเฮ็ดแบบนี้บ่ได้เลยครับ บ่ได้แล้วก็บ่ไหลเอาก่อน ยังว่าตาออกความกัน
ใส่งามๆเลยครับพี่น้อง
แน่นอนเนาะ
แน่
นั่นมันก็โผบ่ได้เด้
โค้ชพี่ไก่สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม มาดูปลากันเด้อครับเด้อ
แต่เดี๋ยวครับ
ผู้เดียวเสื้ออยู่บ่
หมานนี่
บ่อยากเสื้อ
ยะสูบ
ไปนั่งมัน
มือนี่
ไปที่ละบาทนี่
ไปกันนั่งกัน
ทิดอ่างว่าจะไปเถอะมันจะบ่ถึง
เกิดหน่อย
ไปบ่นอนดิ
ใส่แรง
นั่นละบอกตัวใส่ละ